สวัสดีชาวธาตุไฟนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปข้อความจากคนรักเก่านะคะ ของชาวธาตุไฟนะ เราก็จะไปส่องกันนะคะ เรื่องราวพลังงานของคนเก่าๆนะ ชาวธาตุไฟนะคะ ก็คือชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ มีความรักครั้งใหม่ไปแล้ว แล้วก็ได้เจอความรักที่ดีแล้วนะคะ เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปเลย ไม่ต้องไปส่องนะ คนเก่าไม่ต้องส่องแล้วนะคะเนาะ นะ ให้ไปโฟกัสกับรักใหม่ของคุณ แล้วก็ทำให้ดีที่สุด รักให้ดีที่สุดนะคะ ให้เต็มที่นะ ทีนี้มาส่วนที่เหลือก็คือคนที่ อาจจะแบบฉันก็ยังไม่ได้เจอรักใหม่ ฉันก็ยังไม่ได้มีใคร ฉันก็ยังรู้สึกค้างคาใจ ยังรู้สึกเหมือนแอบรอ แอบคอย แอบหวังคนเก่าๆอยู่นะคะ มาเรามาดูกัน ขอดู อุ๊ย ไพ่ปลิวเลย ขอดูนะคะ พลังงานเรื่องราวก่อนนะว่า เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ มันเกิดอะไรกันขึ้นเนาะ ทำไมถึงกลายเป็นคนรักเก่ากันไปแล้วอะ มา ขอดูสตอรี่ก่อน เป็นยังไง ทำไมถึงเป็นคนเก่ากันไปแล้ว ทำไมถึงเป็นคนเก่า จริงๆตอนที่มีกันอยู่ก็รักกันดีนะ ก็รักกันดีนะ บางท่านน่ะ บางท่านจะลงเอย จะแต่งงานกันแล้วด้วยซ้ำนะคะ แต่มันอาจจะแบบมีปัญหาเรื่องของ แบบระยะทาง เรื่องของการปรับตัวเข้าหากัน เรื่องของ ตัวคุณตัวเขาอาจจะเหมือนแบบยังมีโลกส่วนตัว มีโลกส่วนตัวอะไรกันอยู่อะ หรือว่าบางท่านน่ะ คุณน่ะไปเจอคนที่แบบมีเจ้าของ นะ บางท่าน ไปชอบคนที่เขา โลกส่วนตัวสูง introvert ว่างั้น แต่บางท่านคือ เจอคนที่แบบมาโกหกนะ ไม่จริงใจนะ ใครคนนั้นเขาอาจจะมีคู่แล้วแต่งงานแล้ว หรือว่ากำลังจะแต่งงาน นะคะ ก็คือมาหลอกคุณนะเนาะ ก็เลยจบกันไปนะคะ เหมือนว่าบางท่านอาจจะแบบ คบกันมานานนะ เราก็เคยคิดว่าจะแต่งงานกับคนคนนี้แหละ ฉันจะแต่งกับคนคนนี้แน่นอน แต่ว่าความแน่นอนมันก็คือความไม่แน่นอนอะเนาะ สิ่งที่คุณเคยคิดว่ามันแน่นอนสุดท้ายแล้วมันก็ แบบไปกันไม่ได้อะ เหมือนว่าบางท่านน่ะจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะ แล้วก็คิดไว้แล้วแหละเนอะว่าแบบยังไงก็แต่งกับคนคนนี้ แต่ทำไปทำมาก็คือแบบ ไม่เอาอะ ยังอยากมีพื้นที่ส่วนตัว ยังไม่ได้พร้อมที่จะแบบย้ายมาอยู่ด้วยกันขนาดนั้น นะ มันก็พูดยากนะคะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่เหมือนว่าคุณกับเขาพยายามเคยพยายามแล้วแหละ จะหาทางออกร่วมกันว่าจะยังไง แต่มันก็หาข้อสรุปไม่ได้นะคะ บางท่านก็มีในเรื่องของระยะทางที่มันไกลกันน่ะ แล้วก็อาจจะตกลงกันไม่ได้อะเนาะ สมมุติแบบ เป็นแนวแบบรักทางไกลอย่างเงี้ย อ่ะเขาอาจจะอยากให้คุณ แต่งงานแล้วก็ย้ายไปอยู่ประเทศเขาอย่างเงี้ย แต่ตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยงานฉันอยู่ที่นี่ครอบครัวฉันอยู่ที่นี่ชีวิตฉันอยู่ที่นี่ ฉันไปไม่ได้ฉันทิ้งไปไม่ได้อย่างเงี้ยเนาะ มันก็ ทำให้แบบจบกันไป หรือบางท่านก็คือคุณอยากให้เขาเนี่ยย้ายมาอยู่กับคุณอย่างเงี้ย แต่เขาก็ มีงานมีอะไรอะนะคะ อยู่ที่ประเทศเขาอะเนาะ ก็มาไม่ได้นะคะ มันก็เลยมีปัญหานะ และบางกรณีก็คือ คนของคุณ อาจจะแบบ อยู่ๆก็ ต้องย้ายไปทำงานที่ต่างประเทศหรือว่า เขาอาจจะไปทำต้องแบบ ถูกส่งไปทำงานหรือว่าย้ายไปทำงาน สาขาที่ต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบไกลกันนะเนาะ หรือบางกรณีก็คือ คู่ของคุณอาจจะไปเรียนต่อไปศึกษาต่อต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้ กลายเป็นว่ารักทางไกลอะเนาะ มันก็ยื้อไว้ไม่อยู่ นะ และบางท่านก็อาจจะแบบไปจับได้อะนะคะว่าเขา แอบไปคุยกับคนอื่นอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเรากับเขาก็อยู่ไกลกัน นะคะความรักความสัมพันธ์ที่คุณเคยคิดว่ามันดีเคยคิดว่าเขาอกเข้าใจกัน สุดท้ายแล้วคือแบบ ไปจับได้ว่าเขาแอบทำอะไรลับหลังเขาโกหกนะคะเขา พูดไม่จริงกับเราอะนะอ่ะมันก็มีแบบหลายกรณีมากเลยนะที่ทำให้ชาวธาตุไฟกับใครคนนั้นนะคะจบกันไปนะ แล้วก็บางท่านก็จะมีในเรื่องของ เหมือนแบบว่าบางท่านมีในเรื่องของครอบครัว ผู้ใหญ่ในบ้าน ที่เหมือนว่าไม่เห็นด้วย นะในการที่คุณกับใครคนนั้นจะคบกัน นะคือผู้ใหญ่ในบ้านนะอาจจะเป็นแบบคุณพ่อคุณแม่ อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่เห็นด้วยนะคะไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นะ ทำให้คุณกับเขาก็ไปต่อกันไม่ได้นะคะ โอเคประมาณนี้ก็เลยกลายเป็นคนรักเก่ากันไปนะ ทีนี้มาดูสิว่า แล้วเขาคนนั้นเนาะ เขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณนะคะแล้วก็ เขาจะ take action อะไรกับคุณไหมในเร็วๆนี้ คนรักเก่าคนคบคนคุยเก่าคนนั้นที่จบกันไป เขาคิดยังไงรู้สึกยังไงเขายังอยากจะ take action อะไรกับคุณไหมนะคะในความสัมพันธ์นี้นะ เหมือนใจเขาก็คิดนะว่าเขาก็อยากจะขอโอกาสนะ แต่ว่ามันอาจจะยากนะคะ ถ้าหากว่าครอบครัวฝั่งคุณไม่เห็นด้วยอะเนาะโอ้โหมันก็เป็นอะไรที่แบบ อุปสรรคอะ ถ้าครอบครัวพ่อแม่พี่น้องฝั่งคุณไม่เห็นด้วยมันก็ยากนะคะที่เขาจะเข้าถึงตัวคุณได้อะ เหมือนแบบก็ถูกกีดกันนะ อาจจะไม่ได้พบไม่ได้เจอคุณแบบง่ายๆแต่ว่าบางท่านก็คือบล็อกกันไปแล้วเนี่ยแหละนะคะ บางท่านบล็อกกันไปแล้วนะ แล้วก็ เหมือนแบบมีประเด็นอะไรกันอะ เหมือนว่าเคยมีแบบ เรื่องอะไรที่มันผิดหวังเสียใจกันไปคิดอย่างหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันความคิดทัศนคติอะไรมันก็เหมือนแบบขัดแย้งอะนะคะไม่ไปด้วยกันนะมันก็เป็นอุปสรรคที่ค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะที่เขาน่ะจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ได้อะ เหมือนตอนนี้ตัวเขาก็ทำได้แค่ทิ้งให้มันมีระยะห่างกันไปอะยังทำอะไรไม่ได้นะคะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาจะ take action อะไรกับคุณไหม คิดอยู่แหละคิดอยู่คิดทุกวันแหละแต่มันทำไม่ได้นะคะมันยังทำไม่ได้เนื่องด้วยอะไรหลายๆอย่างมันเป็นปัจจัยภายนอกปัจจัย รอบด้านนะคะ ที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะ คิดแล้วก็ทำอะไรได้แบบคิดแล้วทำเลยอะ่ะมันทำไม่ได้นะคะ เลยได้แต่คิดนะแล้วก็อยู่นิ่งๆของเขาอยู่แบบนั้นน่ะนะคะ ตัวเขาเองก็รู้สึกว่าเครียดนะคะเพราะว่ามันหาทางออกไม่เจอมันมองไม่เห็นทางออกของปัญหาในความสัมพันธ์นี้อ่ะถ้าปัญหามันไม่ได้มาจากคุณทั้งสองคนน่ะนะคะถ้ามันมาจาก คนรอบข้างอย่างเงี้ยเนาะ ตัวเขาเองก็ไม่รู้จะแบบจะต้องทำตัวยังไงจะต้องอธิบายยังไงอะให้คนอื่นที่ไม่ชอบเขา เข้าใจเขาอะ เขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบควบคุมไม่ได้แล้วก็จัดการไม่ได้ด้วยนะ ตอนนี้ก็คง ได้แต่ มองคุณน่ะนะคะ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะเฝ้าดูคุณอยู่ยังคอยสังเกตการเรื่องราวชีวิตของคุณอยู่แต่ทำอะไรไม่ได้เลย เหมือนแบบสถานการณ์ทุกอย่างมันบังคับนะว่าเขาทำอะไรในเวลานี้ไม่ได้ นะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้น ดูเหมือนมันก็เป็นปัญหาที่แบบคือบางเรื่องมันก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆบางเรื่องก็เป็นปัญหาที่ความคิดเห็นมันไม่ตรงกันนะเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าจะปรับจูนกันยังไงด้วยอะ เหมือนว่าคุณก็ไม่คุยกับเขา เขาก็ไม่อธิบายอะไรกับคุณ มันก็เลยนิ่งเงียบกันไปแบบนั้นแหละนะคะ กลายเป็นว่าความสัมพันธ์ก็จบแล้วก็ห่างไกลกันไป บางท่านก็เป็นรักทางไกลกันนะ นะคะก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆนะได้แต่คิดถึง นะคะ ได้แต่คิดว่าแบบเอ๊ะทำไม เขาต้องมาทะเลาะอะไรกับคุณด้วยเรื่องเหล่านั้นด้วยนะบางทีมันคือแบบเรื่องไม่เป็นเรื่องนะ เขาก็คิดว่าเอ๊ะ แบบมันจะแก้ยังไงอะ มองไม่เห็นหนทางเพราะว่าที่ผ่านมาตัวเขาเหมือนว่าอาจจะเคยเสนอ ทางออกเคยเสนอวิธีการหรืออะไรเงี้ยแต่เหมือน แบบมันก็ไม่โอเคอะเนอะคุณอาจจะไม่โอเคเขาไม่โอเคเคยเสนอ การแก้ไขปัญหากันแล้วแต่ว่าก็โดนรีเจ็คอะนะคะเนาะ ไม่เอาไม่โอเค ไม่อยากฟังปิดกั้นกันไปบล็อกกันไปนะคะ เนี่ยแหละเขาก็เลยทำอะไรไม่ได้เลยนะ แล้วถ้าหากว่าอุปสรรคในความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นเรื่องของ ตัวคุณตัวเขาแล้วก็ คนในครอบครัวคนในบ้านคุณหรืออะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขา ฝ่าด่านนั้นไปไม่ได้อะนะ อ่ะ ก็ยากเนาะมันเป็นความรักที่แบบอุปสรรคเยอะแล้วมันยากจริงๆ ที่ผ่านมาคุณกับเขา ก็คือแบบ เหมือนมันเป็นรักที่แบบมีอุปสรรคกันมาโดยตลอดเลยนะคะ มันมีอุปสรรคต้องฝ่าฟันกันมาตลอดนะแต่มันก็ยังฝ่าไปไม่ได้อะนะคะเนาะก็เลยติดแงกอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ซะด้วยสิในเวลานี้นะ ถ้าหากว่าตัวเขาเคยทำอะไรที่ผิดพลาดไปนะตอนนี้เขาก็รู้สึกเสียใจนะคะ รู้สึกเสียใจ ในการกระทำคำพูดทุกสิ่งทุกอย่างอะนะคะที่เคยทำให้คุณเสียใจนะหรือว่าเคยทำให้คุณผิดหวังในตัวเขาอะ เขาก็คงจะแบบ เว้นระยะห่างไปก่อนทิ้งช่วงไปก่อนนะรอดูสถานการณ์ก่อนถ้าหากว่ามันมีช่องทางหรือมี อะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่ามัน น่าจะแบบกลับมาพูดคุยหรือว่ากลับมาขอโอกาสอะไรกันได้อะ ก็คิดว่าเขาก็แบบมองหาโอกาสนั้นอยู่แหละนะคะถ้ามีเขาก็คงจะรีบคว้าไว้แหละนะ อ่ะ แล้วก็ตอนนี้ชีวิตเขา นะคะ เรื่องของการงานปัญหาภาระนะ ก็ดูหนักเหนื่อยนะคะ ดูมีอะไรต้องทำหลายอย่าง ภาระเยอะ ความรับผิดชอบเยอะ งานการก็คือแบบไม่ว่างไม่เว้นอะนะคะ 1 วันพันกว่าเรื่องนะ ที่เขาต้องจัดการต้องทำ แล้วก็วันๆก็มีแต่เรื่องนะคะ ก็รู้สึกเครียดนะ แล้วก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับชีวิตเหมือนกันนะคะ แต่เขาก็ต้องสู้ต่อไปแหละนะคะ เพราะว่าถ้ามันเป็นงานของเขาที่เขาต้องรับผิดชอบเนาะ เขาก็ต้องสู้ เขาก็ต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ เหมือนว่าตอนนี้ตัวเขาเองก็ แบบ การงานก็มีปัญหา ความรักก็มีปัญหา นะคะ ดูหนักดูเหนื่อยไปหมดเลยนะ ดูเหมือนว่าอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเขามันก็ไม่ได้เอื้อให้เขาแบบมีความสุขหรือว่าสะดวกราบรื่นอะไรเลยนะคะ ตอนนี้ มีแต่ ปัญหาเข้ามารุมเร้าเนี่ยนะ เต็มไปหมด เยอะแยะไปหมด อ่ะ ทีนี้มาดูสิข้อความจากเขาคนนั้นเขามีข้อความอะไร ที่อยากจะบอกอยากจะสื่อสารกับคุณเนาะ เพราะว่าคุยก็ไม่ได้คุยกัน บางท่านก็บล็อกกันไปแล้วอีกต่างหาก ไหนดูสิเขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกคุณ พอตกกลางคืนนะ เขาก็เหงาแล้วเขาก็คิดถึงคุณ แล้วเขาก็คิดถึงเรื่องราว ที่เคยทำให้เสียใจกันไปอ่ะ จริงๆความสัมพันธ์เนี้ยถ้ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาซะก่อนนะ คุณกับเขาก็คงจะสมหวังนะคะ ลงเอย หรือว่าแต่งงานแต่งการ หรือว่า เป็นความสัมพันธ์ที่แบบมีอนาคตอะนะ แต่ว่ามันมีปัญหาเข้ามาซะก่อน เขาบอกว่า ทุกคืนอะนะคะ เขารู้สึก ทุกข์ใจอะ ทุกข์ใจ เหงา เศร้า คิดถึงคุณ อยากจะทักหาคุณ อยากจะอธิบาย อยากจะขอโอกาสจากคุณ อยากให้คุณให้อภัยเขายกโทษให้เขาด้วยอะ ถ้าหากว่าที่ผ่านมาถ้ามันมีเรื่องอะไรที่เขาแบบเคยทำให้คุณเสียใจไว้นะ มันอาจจะเป็นเรื่องของคำพูด ที่ไม่ดีตอนที่ทะเลาะกันนะคะ ทำให้คุณเสียใจเขาก็อยากขอโทษคุณนะ หรือว่าบางท่านก็คือมันมีประเด็นในเรื่องของ บุคคลอื่นนะคะ มีในเรื่องของบุคคลที่3 มือที่3นะ ที่ตัวเขาอาจจะแบบเคยดึงเข้ามาในความสัมพันธ์น่ะ แต่ว่าตอนนี้อะนะคะเขากับบุคคลที่3นั้นก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันแล้วอะนะ อาจจะแบบไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้ไปคบอะไรกับบุคคลที่3นั้นแล้วนะคะ แล้วเขาก็อยากให้คุณให้อภัยเขาอะ เหมือนว่าเขาทำผิดต่อคุณไว้จริงๆเขาเคยมีความลับกับคุณเคยโกหกคุณ เคยแบบ ไม่ซื่อเนาะ ไม่ซื่อสัตย์กับคุณอะนะคะ เขารู้สึกว่าเขาเสียใจนะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มาจากการกระทำของเขาเองนั่นแหละนะคะจะไปโทษใครได้อะนะตัวเขาทำตัวเขาก็ต้องรับผิดชอบ แล้วก็สิ่งที่เขาอยากจะรับผิดชอบนั้นก็คือเขาอยากจะขอโทษคุณน่ะนะคะ ขอโทษคุณคุณให้อภัยเขาได้ไหม เขาบอกว่าที่ผ่านมาเขาก็เป็นคนที่แบบ ดูหยิ่งๆดูเป็นคนที่แบบมาดเยอะฟอร์มเยอะอีโก้เยอะนะคะ แต่ว่าเขาก็ยอมให้คุณนะ เขาบอกว่าครั้งนี้เขาก็ต้องยอมให้คุณจริงๆเพราะว่าเขาผิดจริงๆนะคะ แต่ถ้าหากว่าเรื่องไหนที่เขาไม่ผิดอะบางทีเขาก็คือคนที่แบบมีอีโก้คนหนึ่งแหละเนาะถ้าไม่ผิดก็คือไม่ผิดอะแต่ว่าสำหรับเรื่องที่มันผิดจริงๆอะเขาก็แบบยอมรับนะว่ามันเกิดขึ้นมาจากตัวของเขาเองเพราะว่าจิตใจของเขามันไม่มั่นคงนะคะ ถ้าเขามั่นคงกับคุณกว่านี้สักนิดนะ คุณกับเขาคง มีอนาคตร่วมกันไปไกลแล้วอะนะคะ เขาบอกว่าเขาอยากทักหาคุณอยากติดต่อหาคุณอยากคุยกับคุณ อยากจะรู้ความรู้สึกของคุณด้วยนะว่าตอนนี้คุณน่ะยังโกรธเขาอยู่ไหมคุณให้อภัยเขาแล้วหรือยัง คุณให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งได้ไหมนะ คือเขาอยากรู้แหละว่าตอนนี้คุณเองก็แบบคิดยังไงกับเขารู้สึกยังไงกับเขาอะนะ ถ้าคุณยังให้โอกาสเขาได้อยู่อะ เขาจะได้เดินหน้าต่อได้ถูกนะคะ ถ้าคุณยังให้โอกาสเขาได้อยู่เขาจะได้ แบบ ตั้งใจอะ ตั้งใจทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้นสักทีหนึ่งนะ เขาบอกว่า ตอนนี้ความคิดของเขาอะ มันจริงจังมากเลยนะคะ จริงจังมากแล้วก็ไม่อยากทำอะไรที่มันผิดพลาดเหมือนอย่างในอดีตที่ผ่านมาแล้วอะ โอ้ อะที่ผ่านมาเขาอาจจะทำอะไรแบบไม่ได้คิดอะเนาะไม่ได้คิดให้ดี นะประมาท นะประมาทกับชีวิตมากเกินไป ประมาทนะแล้วก็ เหมือนแบบปล่อยให้ความรู้สึกของตัวเขามันไหลไปกับคนอื่นนะเนาะ ก็เลยแบบออกนอกลู่นอกทางไปอะนะคะแต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาแบบเขาดึงสติตัวเองกลับมาแล้วนะคะ จะไม่ทำอะไรแบบนั้นแล้วนะคะ อ่ะประมาณนั้น ถ้าหากว่าเขาติดต่อมาหาคุณได้นะ ถ้าบางท่านถ้าตัวคุณบล็อกเขาไว้อยู่อะเนาะแต่ถ้าหากว่าแบบสมมติแบบคุณปลดบล็อกเขา หรือว่า คุณอาจจะไม่ได้บล็อกก็ได้แต่เหมือนว่าแบบ เขาก็อยากจะแบบ กลับมาพูดคุยกับคุณนะแล้วเขาก็อยากจะขอโทษคุณด้วยจริงๆนะคะ อยากให้คุณรับคำขอโทษจากเขานะ ประมาณนั้น ทีนี้มาดู ไพ่ Romance Angel บอกว่าอะไร ความเชื่อใจอ่ะเนาะ คนเราจะคบกัน ความเชื่อใจไว้ใจ นะมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะมันเป็นพื้นฐานของความรักนะ เชื่อใจกันซื่อสัตย์ต่อกันไว้ใจกันได้อะเนาะว่าจะไม่ทำอะไรให้อีกฝ่ายเสียใจอะนะคะ ไพ่บอกว่า อะไรจะเกิด ก็ปล่อยให้มันเกิดนะคะอย่าไปควบคุม control อะไรไว้นะถ้าหากว่า คนรักเก่าของคุณเขาจะกลับมาจริงๆนะแล้วเขาขอโทษคุณจริงๆเขาขอโทษคุณจากใจ นะแล้วเขาก็ แบบกลับมา มีความตั้งใจในความสัมพันธ์ที่มากขึ้นดูแบบจริงจังมากขึ้นจริงๆนะคะคุณก็ ลองมองตาเขานะคุณจะเห็นความจริงใจจากคนคนนั้นได้เองนะคะเนาะ ซึ่งมันก็คงต้องแบบ ต้องเจอตัวกันไหมมันจะได้เห็นแบบว่าแววตาเขาเป็นยังไงตอนที่เขาพูดกับคุณนะเนาะเพราะว่าบางทีถ้าแบบโทรคุยกันอย่างเงี้ยมันก็ไม่เห็นเนาะก็ไม่เห็นหน้าอีกวิดีโอคอลไหมถ้าหากว่าเป็นแบบรักทางไกลอยู่ไกลกันนะเนาะก็วิดีโอคอลไหมนะคะเนาะแต่ถ้าเป็นแบบแค่แบบโทรได้ยินเสียงเฉยๆหรือว่าแค่พิมพ์ข้อความเฉยๆอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยมันอาจจะแบบ ไม่ได้รับรู้ถึงความรู้สึก ของกันและกันน่ะนะคะเนาะมันต้องแบบมี eye contact อะเนาะมันจะได้เห็นนะว่าแบบเฮ้ยเขาเป็นยังไงตอนที่เขาพูดกับคุณอะเนาะ นะคุณจะรับรู้ได้ถึงความรู้สึกของเขาอะนะคะ ก็อยากให้เป็นแบบนั้นแหละเนาะมันจะได้แบบ สื่อสารกัน ด้วยความรู้สึกจริงๆอะนะคะ นะ แต่ว่าก็ลองสังเกตดูนะคะว่าเขากลับมาน่ะ คำพูดของเขาการกระทำของเขามันชัดเจนไหม นะ ถ้าชัดเจนนะคะก็ สามารถไปกันต่อได้นะแต่ถ้าหากว่ามันไม่ชัดเจนมันดูแบบเชื่อถือไม่ได้มันดูแบบโกหกไม่จริงใจอันเนี้ย ตัวคุณก็ต้องแบบ ตอบตัวเองให้ได้นะว่าจะเอายังไงนะคะ แต่ว่าพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาไพ่เขาบอกว่าก็แบบก็ดูเอาแหละเนาะนะคะ คำพูด การกระทำ นะ ทุกสิ่งทุกอย่างประกอบกันนะคะ เราก็ตัดสินใจนะ แล้วก็บางท่านมันก็จะมีประเด็นกันในเรื่องของ การงานนะคะการงานการเงินฐานะอาชีพเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็ลองคุยกันดีๆเนาะเพราะว่าบางที แต่งงานกันแล้วเป็นคู่ชีวิตกันแล้วหรือว่าเป็นแฟนกันแต่ยังไม่แต่งอย่างเงี้ย เรื่องเงิน นะคะเรื่องเงินสำคัญมากนะต้องคุยกันให้ดีนะคะตกลงกันให้ดีนะ ถ้ายังไม่แต่งก็ต้องตกลงกันให้ดีก่อนที่จะแต่ง นะแต่ถ้าแต่งแล้วแล้วมีปัญหากันอย่างเงี้ยเราจะกลับมานะจะกลับมาอยู่ด้วยกันใหม่อ่ะก็ต้องตกลงกันใหม่นะคะเนาะเหมือนว่ามันต้องแบบสรุปนะว่าอะไรที่มันเป็นประเด็นทำให้คุณกับเขาจบกันไปมีปัญหากันไปก็ต้องเคลียร์เรื่องนั้นแหละนะคะอย่าทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่าทำเป็นแบบเพิกเฉยกับปัญหานะคะเพราะว่ากลับมาแล้วเดี๋ยวมันจะจบกันด้วยเรื่องเดิมๆอีกนะคะเนาะ ฉะนั้นตกลงกันให้ดี นะ จะได้ไม่มีปัญหานะคะหรือว่าปัญหามันอาจจะแบบน้อยลงแล้วก็ หาทางออกร่วมกันไปนะคะโอเคพลังงานประมาณนี้นะก็เป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะพลังงานอาจจะ เกิดหรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะดูไว้เป็นแนวทางดูไว้เป็น guideline นะพลังงานอาจจะสลับฝั่งกันได้นะคะอย่าเพิ่งไปอินอย่าเพิ่งไปซีเรียสนะยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ ถ้าหากว่าอยากจะได้ความแม่นยำชัดเจนก็ลองไปปรึกษาแบบส่วนตัวนะคะเนาะจะได้แบบ ดูเป็นส่วนตัวไปมันจะชัวร์กว่านะว่า กลับมาแล้วจะดีไหมหรือจะยังไงหรือว่าเขาจะกลับมาไหมหรือว่าเขาไม่กลับมาแล้วหรืออะไรเงี้ยก็ไปเช็คกันดูนะคะ โอเคประมาณนี้ก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการ support กันในทุกช่องทางด้วยนะคะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ